ตอนสมัยอนุบาล ไอติมทุเรียน เขาอยากกินบ้างอ่ะ อ้า อ้าว โอ้ โอ้ โพนี่ให้กินโอ้ ง่ำ อ๋อ โพนี่ทุเรียนขอกินหน่อยสิไม่ <laughs> ทุเรียนมานี่สิเดี๋ยวเราพาไปกินโดนทำโทษ ไปจะเรียกกันเปล่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวครูลงโทษหรอกบักพี่ปอบ
ทุเรียนครูรีเข้าห้องแล้วนะ มึงอย่าดูแลอย่าเล่นในกาหรอกไอ้สัส
เฮ้ อ๋อ ข้าว่าของอีกาดูเอวี ลงโทษนี่ข้ามาประทับอยู่หน้าห้อง ผมฆ่าไปได้ครับครูหนึ่ง ทางน้ำ1 ชั่วโมงทำไมผมถึงโดนนี่ล่ะผมแค่เดินผ่านมาเองนะ ไอ้ไหมถ้ามึงแพ้มึงต้องบอกโพนี่กูเป็นเกย์กูไม่แพ้มึงหรอกไอ้อีกา กินจะทำอีกไหมคะ ผมจะไม่ทำแล้วครับครูซาร่า แล้วปกครองส่วนผมเธอที่ตั้งเกินไปแล้วนะคะไปทำใหม่แล้วก็เอาต่างหัวออกด้วยค่ะ
แน่โพเน่ทุเรียนบอกเธอแล้วใช่ไหม
อะไรล่ะ
ฉันแนะนำให้นายอยู่นิ่งๆนะ ถ้าไม่อยากให้เจ้าตัวน้อยแตก พวกแกมันเลวที่สุด งงเด้ไข่ดาวกูเอาให้แหลกไปเลยโจ ปติ๋มทอดให้ซะอย่างดีมันทำพังหมด